เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้จะเจอกับรายการใหม่ของ Britania ที่มีชื่อว่า Choose Now Special มหกรรมสุดจี๊ดยูนิตราคาพิเศษ ที่คุณเลือกได้กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับ สิบสาม วัน สิบสาม โครงการเราคัดสรรมาครบทุก segment เลย ไม่ว่าจะเป็นเบลกเวีย แกรนด์ Britania Britania แล้วก็ไบรตันนะครับ มีบ้านครบทุกรูปแบบเลยตั้งแต่บ้านพูลวิลล่า บ้านเดี่ยว บ้านแฝดแล้วก็บ้านทาวน์โฮมพร้อมกับโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็ม อย่าลืมชมกันนะครับ เราจะมีโครงการอะไรบ้าง เริ่มโครงการแรกเลย โครงการเบลกาเวีย Exclusive พูลวิลล่าบางนาพระรามเก้าพูลวิลล่าหรูบรรยากาศรีสอร์ทพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว เอกสิทธิ์ส่วนตัวเพียง หกสิบห้า ครอบครัว แกรนด์ Britania ราชพฤกษ์พระราม ห้า บ้านเดี่ยวและบ้านซีรีส์ใหม่ใจกลางราชพฤกษ์ติดถนนใหญ่นครอินทร์ใกล้ทางด่วนศรีรัชแกรนด์ Britania บางนากม สิบสอง บ้านเดี่ยว luxury หลังใหญ่ทำเลศักยภาพติดถนนเพียง แปดร้อย เมตร สู่ถนนบางนาตราดใกล้เมกะบางนาเพียง เจ็ด นาที แกรนด์ Britania วงแหวนอารามอินทราบ้านเดี่ยวติดถนนใหญ่ หนึ่งเดียวบนทำเลจตุโชติใกล้ทางด่วนเพียง สอง นาที Britania สายไหมคูคตสเตชันพรีเมียมทาวน์โฮมฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเพียง สาม นาที Britania คูคตสเตชันบ้านเดี่ยวและบ้านซีรีส์ใหม่ ฟังก์ชันครบ พร้อมครัวไทย ส่วนตัวเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครอบครัว ใกล้รถไฟฟ้าเพียง ห้า นาที Britania บางนากม สี่สิบสอง บ้านเดี่ยวบ้านซีรีส์ใหม่ และพรีเมียมทาวน์โฮมพร้อมคลับเฮาส์ใหญ่ สวนส่วนกลาง สาม ไร่ ทำเลเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์และทางด่วนบุรพาวิถี Britania บางนาสุวรรณภูมิ บ้านเดี่ยวและบ้านซีรีส์ใหม่ ทำเลศักยภาพ ใกล้ สอง ทางด่วนเพียง ยี่สิบ นาที จากเมกะบางนา Britania วงแหวนจตุโชติบ้านซีรีส์ใหม่ และพรีเมียมทาวน์โฮมส่วนกลางหรู ทำเลติดถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วนตัดใหม่ Britania เมกะทาวน์บางนา บ้านซีรีส์ใหม่และพรีเมียมทาวน์โฮมทำเลหลังเมกะบางนาเพียง สิบ นาที ใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้า รวมถึงแบรนด์น้องใหม่อย่างไบรตันบางนากม ยี่สิบหก ทาวน์โฮมซีรีส์ใหม่ ฟังก์ชันใหญ่ สังคมส่วนตัวเพียง เก้าสิบเก้า ยูนิต ใกล้ทางด่วนเพียง ยี่สิบ นาที จากเมกะบางนา ไบรตันคูคตสเตชัน ทาวน์โฮมซีรีส์ใหม่ หน้ากว้าง แปด เมตร พร้อมฟังก์ชันพิเศษ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเพียง ห้า นาที และสุดท้ายนะครับ ไบรตันอมตะสุประยูร ทาวน์โฮมอิสระ หน้ากว้าง แปด เมตร พร้อมพื้นที่ส่วนกลางคลับเฮาส์และสวนขนาดใหญ่ ใกล้โรบินสันชลบุรีเพียง สิบ นาที บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดกับรายการ Choose Now Special มหกรรมสุดจี๊ดยูนิตราคาพิเศษที่คุณเลือกได้ทาง Live Fanpage Facebook ของ Britania สิบสาม วัน สิบสาม โครงการที่เราคัดสรรมาให้แล้วนะครับ ติดตามได้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ห้าโมงตรงห้ามพลาดเลย นอกจากนี้นะครับในทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเวลาเที่ยงตรง แล้วก็เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งของเรานะครับ เราได้คัดสรรการรีวิวของกูรูอสังหามาให้ได้ดูกันแบบจัดเต็มทางไลฟ์ Facebook ของเราด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลย แล้วเจอกันครับ